ว่าวันนี้ไอ้เอกมันเป็นอะไร
เลือกแล้วหนึ่งนาฬิกาสิบสี่นาทีห้าสิบสองวินาทีสามารถบันทึก
แต่ใครจะไปคิด
สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังเรื่อง
ตอนที่ผมมองตามหลังเพื่อน
ผีด้วยกัน
ซึ่งวิ่งหน้าตั้งออกไปจากวงเล่านั้น
ก่อนนอนเนาะ
ผมดันเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง เดินตามไอ้เอกออกไปด้วย
มีเดีย
ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะแถวนี้ไม่มีใคร นอกจากพวกผมที่เป็นชายฉกรรจ์ทั้งกลุ่ม แต่พอลองขยี้ตาเพ่งมองดูให้ดีอีกที ผมกลับมองเห็นแต่ไอ้เอก วิ่งจ้ำอ้าวกลับบ้านไปเพียงลำพัง ไม่มีเงาของผู้หญิงอย่างที่เห็นในทีแรก ดูท่าว่าวันนี้ ผมคงจะดื่มหนักเกินไป จึงตาฝาด ผมยังไม่มีโอกาสถามไอ้เอกเกี่ยวกับแพร ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับมันเลยสักนิด ผมจึงตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะแวะไปหาไอ้เอก และถามเรื่องทั้งหมดจากมันอีกครั้ง ส่วนคืนนี้เห็นทีจะโทรไปถามมันให้รู้เรื่องไม่ไหว เช้าวันรุ่งขึ้น เหล้าขาวหลายขวดที่กินเข้าไปเมื่อคืน ก็เริ่มออกฤทธิ์ ทำให้ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการคลื่นไส้และเวียนหัว จึงต้องเดินเซหนีจากแคร่หน้าบ้าน ที่เพื่อนคนอื่นยังคงนอนหลับสนิท แล้วไปอ้วกในห้องน้ำใต้ถุนเรือน ก่อนจะหยิบเสื้อผ้าและผ้าขาวม้า ลงมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้สดชื่น แล้วออกไปหาไอ้เอก ทั้งที่ตัวผมยังคงรู้สึกผะอืดผะอม อยากจะหยุดอ้วกไปตลอดทางที่เดิน แถมยังปวดหัวตุบๆเป็นระยะ คาดว่าเป็นเพราะไม่ได้ดื่มหนักมานาน พอดื่มเยอะมากกว่าที่เคย ก็เลยเมาค้างแบบนี้ แต่ผมก็ยังแข็งใจเดินมาจนถึงบ้านไอ้เอก
น่าจะสนุกค่ะเรื่องนี้
ที่ปิดประตูเงียบสนิท ผิดไปจากบ้านที่ผมเดินผ่าน และเห็นผู้คนมายืนรุมล้อมกันอยู่เมื่อวาน ขณะที่ผมมัวแต่แปลกใจ
ยี่สิบล้านสองแสนสอง
ว่าคนในบ้านไอ้เอกหายไปไหน
ไม่ไม่ ไม่มีป้ายกำกับ
เนื่องจากที่นี่
ไม่มีป้ายกำ
อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่
ยี่สิบล้านสองแสน ลำโพงบลูทูธไร้สาย
พอปู่ย่ามันตายไป
ไม่ไม่มีป้ายกำกับ
พวกลุงป้าน้าอาของมันที่แต่งงานแล้ว
การดูแบบหลายหน้ารหัสภาพหน้าจอ เลือกแล้วรูป วิดีโอ โอเพ่น
ก็ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น
บันทึก